ตัวนี้อยู่ในระหว่างการซ่อมนะครับ เป็นงานซ่อมสะพานสายกีตาร์กีตาร์ bridge repair นะครับ ตัวนี้นะครับกีตาร์ bridge เดิมทีเนี่ยตรงบริเวณนี้มันยกตัวขึ้นนะครับ ทาง shop ทำการจัดการบริเวณนี้ใหม่นะครับ ตามคลิปเดิมนะครับ ลองไปไล่หาดูทำการยิง pin ล็อกสะพานนะครับ มี pin ล็อกสะพานอยู่ สอง จุดนะครับ ล็อกเพื่อให้สะพานสายกับไม้หน้าเนี่ยติดแน่น เป็นเสมือนเป็น body เดียวกันนะครับ เป็นเสมือน rigid body นะครับ ล็อกเข้าไป แน่นหนาถาวรนะครับ หลังจากนั้นทำการใส่สายนะครับ test แรงดึง มีสายอยู่เท่านี้นะครับ ก็ test ไปเลยนะครับ test แรงดึง เดี๋ยวดึงค้างไว้เลยครับ test แรงดึงไว้ เดี๋ยวต่อไปก็จะเช็ค action นะครับ เช็ค action ให้ทางพี่เจ้าของ ก็จะส่งรายการอีกทีนึงนะครับ ว่าตอนนี้ควรจะทำอะไรบ้าง ทำแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะประเมิน